สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธรรมชาติช่วยชีวิตค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมสุขภาพดีด้วยทางเลือกจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคไตนะคะ หลายๆคนบอกว่าถือว่าเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็ร้ายแรงนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีวิธีการในการที่จะป้องกันรวมไปถึงเราจะไปเรียนรู้นะคะว่าสาเหตุของการเกิดโรคเกิดจากอะไรบ้างนะคะ จะมีวิธีการในการดูแลผู้ป่วยจากโรคไตอย่างไรด้วยนะคะ ไปต้อนรับกันเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะ คุณรุตสุวรรณเสรีเกษมค่ะ สวัสดีค่ะคุณรุตค่ะ
สวัสดีครับน้องเจมส์ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามก่อนนะคะคุณรุตค่ะโรคไตต้องบอกว่าเป็นโรคฮิตโรคหนึ่งก็ได้ในยุคนี้เลยนะคะ
ครับ ครับโรคไตจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตไหมครับทุกอย่างมันเกิดจากอาหารนะครับ
อืม
ที่เราไม่เข้าใจอะนะฮะเรื่องอาหารอาหารทุกวันนี้มันทำร้ายสุขภาพเราโดยตรงเลย
ค่ะ
ผมเนี่ยเวลาไปพูดที่ไหนเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยโทรมาเยอะมากเป็นพันๆรายนะครับ
ค่ะ อืม
เวลาโทรมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็โรคไตเนี่ยจะอยู่หนึ่งในนั้นเนี่ย
ค่ะ
เยอะมาก การที่จะเป็นโรคไตเนี่ยผมเอาจากสาเหตุหลักๆนะฮะมีอยู่สองสาเหตุด้วยกัน
ค่ะ
มาจากเบาหวานกับความดัน
อืม
จริงๆโรคไตมีหลายแบบนะครับแต่วันนี้ผมขอคุยเรื่องโรคไตแค่2แบบพอนะครับจากโรค2โรคนี้
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานและความดันเนี่ยจะทำให้เกิดโรคไตได้ถึง 80% สูงมาก
อืม
คือไตเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้นะครับตัวไตเองเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าไตเรามี2ข้าง
ค่ะ
ไตเราจะมีถุงเล็กๆนะครับข้างละ1ล้านถุงเขาเรียกเนฟรอนตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับแต่จากอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตรง
อืม
ตัวเนฟรอนเนี่ยมันทำงานไม่ปกตินะครับ
ค่ะ
เกิดจากเกลือนะครับ
อืม
เกลือในที่นี้มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด3แบบด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ น้องเกมเห็นไหมว่าเกลือที่เราทานอยู่นะคือโซเดียมคลอไรด์คือความเค็มนะครับตัวนี้ก็มีอยู่ในอาหารพวกถนอมอาหารทั่วไป
ค่ะ อืม
คนไทยชอบ
ของหมักของดองนะคะ
ใช่น้ำพริกน้ำปลานะครับแล้วก็ชอบอะไรที่เค็มๆอันนี้ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งอันที่ 2ก็เป็น
เออ ค่ะ โอ้โฮ
โมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงชูรส
อืม
ผงชูรสก็คือเกลือคือโซเดียมตัวหนึ่งและโซเดียมไบคาร์บอเนตก็คือผงฟูซึ่งอยู่ในขนมปังนะครับคือเกลือพวกนี้เราทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นภาระแก่ร่างกาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยในมนุษย์ตอนที่มนุษยชาติเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะสังเกตว่า มันไม่มีเกลือหรอกฮะนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องทานผักผลไม้เป็นหลักนะครับเราได้เกลือจากผักผลไม้จากธัญพืชเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้ว
อืมจากธรรมชาติ
นะครับ มันเพียงพอเลยแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราไปทานของเนี่ยกลับเข้ามาเยอะเกินไป
ค่ะ อืม
ใน 60 ล้านล้านเซลล์ของร่างกายเรานะฮะ
ค่ะ
ร่างกายเราอะ60 ล้านเซลล์เนี่ยมันจะมีโพแทสเซียม เป็นพื้นฐานของเป็นพื้นฐานของเซลล์โดยตรง
อืม
แต่ทุกวันนี้เราทานโซเดียมเนี่ยมากเกินไป
ค่ะ
เวลาทานเข้าไปมากเกินไปเนี่ยมันจะเข้าไปแทนที่โพแทสเซียม
อืม
โพแทสเซียมมันอยู่ในผักผลไม้อยู่ในธัญพืช
ค่ะ
ตัวโซเดียมที่ไปแทนที่เนี่ย เวลาเข้าไปแทนที่ร่างกายเราเนี่ยจะส่งน้ำออกมาเพื่อจะกำจัด เอาตัวโซเดียมออกจากร่างกาย
อืม
มันก็เลยเป็นภาระของไตแต่โซเดียมที่เราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันกลายเป็น ทำให้เซลล์มันบวมน้ำกลายเป็นภาระของร่างกายในการที่กำจัดมันกำจัดยากมาก
ค่ะ อา
เกี่ยวกับโซเดียมโดยตรงเลยครับที่เราทานกันอยู่นะครับที่เบาหวานความดันนี่ก็คือเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่ามีผู้ป่วยที่มาหาผมเนี่ยแล้วปรึกษาผมเนี่ยเกี่ยวเรื่องโรคไตเนี่ยพอดี ผมศึกษาเกี่ยวเรื่องแพทย์องค์รวม อย่างโรงพยาบาลนะฮะน้องเกมนะฮะขอมีงานวิจัยนะฮะ
ค่ะ
คุณหมอชันม็อบจากโรงพยาบาลเมาส์ชายของอเมริกานะครับ
อืม
เขามีการวิจัยเกี่ยวเรื่องโรคไตเป็นงานเพิ่งวิจัยมาล่าสุดเมื่อต้นปีนี้เอง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเขาจับหนูมา2กลุ่มกลุ่มแรกก็เลี้ยงอาหารโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับหนูโดยสองก็เลี้ยงอาหารโดยทั่วไปเหมือนกันนะครับทั้งสองกลุ่มเนี่ยเลี้ยงให้หนูทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นโรคเบาหวานก่อน
อ้อ
จากโรคเบาหวานหนูสองกลุ่มเป็นโรคเบาหวานเสร็จแล้วก็จะจากเบาหวานจะก็ทำให้เกิดโรคไตนะครับหลังจากเกิดโรคไตแล้วเนี่ยเขาจับหนูสองกลุ่มเนี่ยมาให้อาหารที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอาหารกลุ่มแรกเนี่ยที่หนูเป็นโรคไตวายกลุ่มแรกเนี่ยให้อาหารทั่วไป ทานอยู่เป็นปกติอาหารกลุ่มที่2เป็นอาหารสำหรับหนูที่เป็นโรค
อืม
อาหารกลุ่มที่2นี่เป็นอาหารเกี่ยวเรื่อง ketogenic
ค่ะเป็นไงคะ
นะฮะ ketogenic คืออาหารที่สำหรับเป็นคนเป็นโรคลมบ้าหมู โรคลมชักนะครับ
อืม ค่ะ
ketogenic ก็คืออาหารที่เกี่ยวกับคีโตนเกี่ยวน้ำมันมะพร้าวเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ปรากฏว่ากลุ่มแรกเนี่ยเลี้ยงอาหารโดยทั่วไปเนี่ยเป็นโรคไตแล้วแล้วก็ตาย นะครับโดยกินอาหารทั่วไป
ค่ะ
หนูก็กลายเป็นโรคไตวายเรื้อรังแล้วก็ตาย
สุดท้ายก็ไตวายตายคะ
แต่หนูกลุ่มที่2เนี่ยให้เลี้ยงด้วยอาหาร
ค่ะ
ketogenic เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เลี้ยงอยู่2เดือนปรากฏว่าโรคไตวายหายไปเป็นปกติกลับมาเป็นปกติ
เออ ค่ะ
นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเอาเรื่องนี้มา แนะนำผู้ป่วยนะฮะพอดีมีผู้ป่วยเนี่ยมาเป็นโรคไตเนี่ยอย่างคุณป้าอำไพสนจดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคไตนะครับคุณป้าท่านนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคนเป็นโรคไตเนี่ยค่า BUN เนี่ยต้องไม่เกิน 20 นะครับคุณป้าขึ้นมา
อืม โอ้โฮ 90เลย
90 นะครับ ครับแล้วค่าครีเอตินีนเนี่ย ค่าไตมี2ค่าค่าครีเอตินีนต้องไม่เกิน
ค่ะ
1.7 ขึ้นมา
อืม อื้อฮือ
7.83 นะครับ คุณป้าท่านนี้เป็นโรคไตวายเรื้อรังโดยที่ว่าต้องฟอกไตเนี่ยอาทิตย์ละ3ครั้ง
โอ้โฮถึงขั้นฟอกไตแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เวลาฟอกไตเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเพลีย
อืม
แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยจะแห้ง นะครับแล้วเป็น
ค่ะ
จะแห้งและคันแล้วก็ดำนะครับ
อื ม
แล้วการไปฟอกไตกลับมาก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำมันอ่อนเพลียไม่อยากทำอะไร
อ่อนเพลีย โอ้น่าเห็นใจ
มาเจอเราก็เลยแนะนำ เกี่ยวเรื่องอาหารทำไงใช้อาหารเป็นยานะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยแนะนำป้าเขาทานในตัวน้ำมันสกัดเย็นที่เราทำขึ้นมาแล้วก็แนะนำเกี่ยวเรื่องอาหารที่เป็น
ค่ะ
ketogenic หลังจากคุณป้าเนี่ยทานเข้าไปแนะนำ ฟอกไตกลับมาไม่เพลีย
อืม
แล้วผิวพรรณเนี่ยจากที่ดำคล้ำกลายเป็นผิวดำ
ผิวปกติ
เป็นปกติ
ค่ะ
ใสขึ้นมาหมดเลยนะครับ
อ๋อจากที่อาจจะเป็นขุยๆจากความแห้ง
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีเคสหนึ่งเคสเป็นผู้ป่วยของชื่อคุณเอกสิทธิ์คุณเอกสิทธิ์ได้ฟอกไตมา5
ค่ะ
ปีนะครับ
อืม
เราก็แนะนำเรื่องการทานอาหารทานอาหารเสร็จเนี่ยจากที่เคยฉี่นะครับเคยปัสสาวะ
ค่ะ
ได้ครั้งละ 2-3 หยดนะครับ
โอ้โฮนับเป็นหยดเลย
นับเป็นหยดนะครับเราดูแลประมาณสักครึ่งเดือนนะครับให้เขาทานไปและแนะนำอาหาร
อา
ผลปรากฏว่าสามารถฉี่ได้นะครับปัสสาวะได้เนี่ย
อืม ค่ะ
2-3 ถ้วย
โอ้โฮ
เป็นไตวายมา5 ปีนะครับ
ค่ะ
ฟอกไตอาทิตย์ละ3 ครั้งดีขึ้นมาหมดเลย
อืมสุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
ดีขึ้นครับปกติแล้วเวลาฟอกไตเนี่ยได้ทีครั้งเต็มที่ก็ประมาณ2
อืม
กิโลก็นับเป็นกิโลกันนะครับนี่ฟอกไตได้5
ค่ะ
กิโลนะครับ
อืม
วิธีการจริงๆเนี่ยถ้าผู้ป่วยเนี่ยผมอยากบอกว่าถ้าผู้ป่วยหรือท่านที่ยังไม่ป่วยเนี่ยให้ดูแลเรื่องอาหาร1เกลือนะครับ
ค่ะ
เกลือ
งดเลย
งดเลยพยายามเลี่ยงเกลือนะครับ
งดได้ งดเลยอืม
2น้ำตาลที่จะทำให้เกิดโรคเบาหวาน
ค่ะ อา
นะครับ3พวกเนื้อสัตว์
ค่ะ
นี่มันเป็นโปรตีนเวลาเป็นโปรตีนทานเยอะๆเข้าไปเนี่ยไตทำงานหนักมันเป็นยูเรียเป็นยูริกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลี่ยงอาหารแล้วก็ขนมปังอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นไขมันพวกนี้มันจะไปทำให้ไตเนี่ยไอตัวก็เนฟรอนหน่วยของไตมันอุดตันได้
ค่ะ
ทำไงไม่ให้หน่วยของไตอุดตันพยายามเลี่ยงอาหารพวกนี้
อืม
นะครับแล้วก็ทานอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติ
ค่ะ
จะช่วยได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่านี่น่าจะเป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมได้เห็นที่มาที่ไปว่าเจ้าโรคไตเนี่ยจริงๆก็ป้องกันได้ไม่ใช่ว่าทุกคนพ่อสูงอายุมากขึ้นนะคะต้องเข้าข่ายว่าจะต้องเป็นโรคไตทุกคนถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการในการที่จะควบคุมดูแลตัวเองเรื่องของการรับประทานนะคะอย่างที่คุณนุชบอกนะคะว่าโรคไตเกิดจากอะไรบ้างเบาหวานความดันแล้วก็เรื่องของอาหารความเค็มจากเกลือ
ครับ ใช ครับ ครับ
ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยถ้างดได้แน่นอนว่าสุขภาพดีไม่มีโรคไต
โรคไตเป็นโรคที่ผมว่าเป็นโรคที่น่ากลัวนะฮะเป็น
ค่ะ
ทานผักก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้นะครับทานเค็มก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
โพแทสเซียมฟอสฟอรัสโซเดียมน้ำนะฮะ
อืม
จะทานน้ำต้องอมน้ำแข็งอะทานน้ำเป็นแก้งอย่างเราไม่ได้
ค่ะ โอ้โฮนะคะคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยเรียกว่า
ใช่ครับแย่ลงเรื่อยๆครับ
ถดถอยแย่ลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามีทางเลือกนะคะในการที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยอาหารบำบัดนะคะด้วยธรรมชาติบำบัดเนี่ยก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่จะทำให้คุณผู้ชมสุขภาพดีนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของรายการธรรมชาติช่วยชีวิตนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณรุตค่ะที่มาแนะนำข้อมูลดีๆกับรายการของเรานะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ได้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองนะคะให้ห่างไกลจากโรคร้ายนี่นอกจากจะห่างไกลจากโรคไตแล้วยังห่างไกลจากความดันและเบาหวานด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ซีออยล์น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 028915444 0824442211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0836442211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าทุกวันนี้นะคะคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน โรคความดันโลหิตสูง โรคไต และโรคอ้วนนะคะ ทั้ง 5 โรคนี้ค่ะ เป็นศูนย์รวมของสุขภาพที่ย่ำแย่และเสื่อมโทรมนะคะ เรามีหนึ่งผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพคุณรุตนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่รุธคะทั้ง5โรคนี้ค่ะ มันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงอะคะ
เรียกว่า5โรคนี้ว่าเป็นโรค5พี่น้องแล้วกัน
พี่น้องกันเลย
เพราะว่าถ้าเกิดโรคใดเนี่ยอย่างเกิดเบาหวานมันก็เกิดหัวใจความดันโรคอ้วนโรคไตตามมาทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดที่อาหารคนไทยบริโภคแป้งน้ำตาลสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทานน้ำตาลเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นกลูโคสในกระแสเลือดน้ำตาลในเลือดสูงตับอ่อนก็ทำงานหนักก็มีปัญหาเลือดที่เป็นกรดน้ำตาลในเลือดสูงมันเป็นกรดเนี่ยมันไปที่ไหนไปที่ไตไตก็พังไปที่หัวใจหัวใจก็มีปัญหาไปที่หลอดเลือดหลอดเลือดก็มีปัญหาอีกตัวนึงคือน้ำมันแล้วทานน้ำมันเยอะเกินไปน้ำมันที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันของทอดเวลาทานเข้าไปแล้วมันไปเคลือบเซลล์ก็ไม่สามารถเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้เป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆตามมาเลยทานไขมันที่ดีเป็นสาเหตุสำคัญเลย
เอาแบบเจาะจงเลยแล้วกันค่ะพี่รุธว่ามีไขมันอะไรบ้างชนิดที่ดีอะค่ะ
น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
น้ำมันกระเทียมโดยที่ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเอาน้ำมันกระเทียมออกมาน้ำมันงาขี้ม้อนซึ่งมีโอเมก้า3สูงมากนะครับสูงกว่าน้ำมันปลาแล้วก็มีน้ำมันรำข้าวนะครับซึ่งมีสารโอริซานอล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แปลว่าถ้าเรารับประทานน้ำมันทั้ง4ตัวนี้ ก็จะช่วยป้องกันโรคที่จะเกิดคือโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคความดันโลหิตสูง และโรคไต รวมไปถึงโรคอ้วนอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมัน4ตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำมันสกัดเย็น
ค่ะ
ไม่ผ่านความร้อนไม่ผ่านสารเคมีของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกนะครับตั้งชื่อว่าน้ำมัน C Oil ทั้ง4ตัวนี้รวมกันแล้วมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังมากหลอดเลือดเราสะอาดมันเป็นคำตอบเกือบทั้งหมดเลย
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่รุธนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มามอบสาระความรู้เรื่องราวดีๆค่ะ เกี่ยวกับน้ำมันสกัดเย็นนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ